ท่าทางสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย พร้อมขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลย
ไปไม่ได้อะ จ๋าดู
มาดึง ดึง เร็ว
ไม่ได้อะ
ดึง
ใส่ไปด้วยไม่ได้อยากออกไปตรงนี้ ไม่จ๋า เนี่ย
โอ้ชิงช้า เดี๋ยวแม่ไปแล้วนะ ทำท่าสนุกสนานนะพร้อมยิ้มหัวเราะ ไหวไหม เอาวนวนมาอีกรอบพ่อวน
จะเบรกทำไมอ่ะเอาดึงกลับไป
มันเบรกได้เหรอ เกี่ยวว่าลูก เอาวนไปแล้วก็วนวนให้เข้ากล้อง แม่ทำตัวเบาสุดแล้วนะ ไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
ไม่อยาก วนมาถู
โอ้ โอ้
พ่อ
พร้อมไปขี่มอเตอร์ไซค์
วนมา
เต็มเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์เร็ว
ลูกเต็มเลย
ไปเร็วไปเปลี่ยนชุดขี่มอเตอร์ไซค์ถ้าไม่เปลี่ยนชุดเขาไม่ให้ขี่เร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน
พ่อจ๋า ไม่พ่อ ไม่ให้แม่โยนยิ่งอ่ะพ่อให้
ฮะโอ้เอารองเท้ามา
พ่อยิ่งอ่ะ
ทุกคนวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่เขาค้อนะคะ บอกเลยว่าตรงนี้เป็นบรรยากาศที่มีแต่กังหันยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยทุกคนดูชมวิวได้เลยค่ะ
ไหน
เดี๋ยวพาทุกคนมาชมบรรยากาศกันนะคะ มาเที่ยวด้วยกันค่ะ เร็ววิ่งเลยวิ่งวิ่ง วิ่งเลยพ่อจับภาพ หูพร้อมไปก่อนแม่อีกเหรอ
ระวังรถนะแม่
พ่อ โอ้ฟาด
อย่าอย่างนี้
มันจะเอาแรงขนาดไหนวะ ต้องอย่างถือ พอแล้ว เร็ว6 โมงแล้ว
เข้าบ้านกันพร้อมฝนตกแล้วเร็วไปเร็วผม
อย่าเยี่ยมอ่ะ
เร็ว
อันนี้เนี่ย
วิดีโอเหรอ อ่ะพร้อมไป
จ๋ายอเขาเปล่า จ๋าจ๋าแม่จ๋าพูดใจฝั่งนู้นพูดตรงนี้ แม่จ๋า
โหที สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นเวลา 18 นาฬิกานะคะ เราก็มาพาทุกคนนะคะอุ๊ยพร้อมมาชมวิว ตอนช่วง 6 โมงเย็นนะคะว้าย ว้าย นะคะนี่บรรยากาศดีมากทุกคนที่แนนอยู่นะคะ จะอยู่ใต้นี่เลยนะคะกังหันยักษ์
จ๋า ได้เปล่า จ๋าปิดได้เปล่าอันนี้
ที่ใหญ่ที่สุดในโลกปิดได้ค่ะลูกปิดเลย
จ๋า ปิดได้เปล่าจ๋าปิด่ให้ท้องให้หน่อย
นี ไหนปิดเหรอหนูจะปิดเหรอ ว้าย เอานั้นไหมอ่ะ
เอาจ๋าเอาออกได้เปล่า
นี่นะคะ เราจะพาทุกคนมากินหมูกระทะกันนี่
พ่อไม่เอาออกไม่ได้
นะคะ แล้วก็นั่งชมวิวบรรยากาศแบบโอ้โห กูดฟิลมาก
เดี๋ยวน้ำแข็ง
ถ้าปิดลูกอะ ไม่ได้ล้างมือเลย
ยกจานขึ้นมาดูหน่อย
อุตส่าห์มาไว้ตรงนี้ให้โอยื่นให้เห็นกล้อง ให้เห็นนู่นบรรยากาศ หลักร้อยอ่ะ โอ้ยอ้วนเข้าเนี่ยเข้าได้ละ
อันนี้ แม่ไปเป็น สาวฝนหนูแล้วอ่ะ ไปอยู่
แม่ผ้าขนหนูมีผืนเดียวเหรอ
ตู้เย็นก็น้อยคนก็น้อย
พ่อดูเปซี่
ครับ
จะไปยาเจ้าเปล่า
แม่เอาผ้าขนหนูไปไหน
พ่อนอนถ้ายามกินไม่ให้ยาจะเอา
ในห้องมียุงไหมแม่
จะป๊ป๊ป๊จะป๊ป๊ป๊ไม่ให้อาหมอเนี่ย
แม่ไทย
ผมหน่อยอ่ะ
ภาพมันจะแตกมันออกแดดเลย
อืม
ลองเดินออกไปกลางแดดดิ
Let's go. Let's go. Let's go. Wait. I don't know.
ให้ของอุ้ยหนึ่ง สอง
อ่ะลองไป
เอามานี่ก่อนพ่อพับขางจริงให้
เดี๋ยวทำจียุงแล้วอ่ะ
มาหาพ่อก่อน
พ่อจ๋าทำจียุง
มา มาใกล้ อย่างนี้
พ่อจ๋า เออ
ทุกคนดอกไม้เต็มเลย
แม่จ๋าทำอย่างนี้ให้ชอบให้หน่อย จ๋าทำอย่างนี้ ใจให้ชอบให้หน่อย
คุณพ่อเดี๋ยวคุณแม่ถ่ายใต้ต้นส้มนั้นได้ไหม
ได้
หรือต้นนู้นต้นนู้นก็วิวสวยกว่านะ ไปต้นนู้นไหม หรือพี่เกดเดินกลับแล้ว เดิน
แม่จ๋า
พร้อมอ่ะ
จ๋าขี่จักรยาน ATV
ไป
ถ้าไปขี่ตรงนี้
แม่ถ่ายนี่แป๊บนึง
ถ้าไปตรงนี้
โอ้ ดูกังหันหยุดทุกคน
แม่
กังหันหยุดแล้ว
แม่จ๋า ถ้าไปขี่ ATV
ครับแป๊บนึงลูกแม่ถ่าย อ่ะคุณพ่อเดี๋ยวถ่าย
อยู่ จ๋า แม่จ๋า
พร้อมอย่างนี้ทำอย่างนี้
แม่จ๋า
โอ้นี่เขาตัดหญ้าสวยมากเลย พร้อมเอาพี่เขากุญแจมาให้กุญแจให้
พี่เปียไม่เอากุญแจมา
กำลังเอามาโอ้นี่ขับ ATV มาคางเป็นงั้นเลยเหรอคะ
อยากขี่อันนี้
คางเป็นไรอ่ะ
ไม่อยากขี่อันนี้เปล่าวะ
อยากขี่อันนี้เหรอ เบอร์13เลยนะ ใช่ไหม หรือเบอร์10
เบอร์10
เบอร์10 TEN